อำลาชีวิตราชการทหาร มณฑลทหารบกที่ 19 จัดพิธีอำลาผู้บังคับบัญชา ผู้เกษียณอายุราชการ และผู้ที่เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการประจำปี 2564 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2564 เวลา 9:39 น.ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกฤษศิวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 เป็นประธานพิธีอำลาผู้บังคับบัญชา ผู้เกษียณอายุราชการ และผู้ที่เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการ ประจำปี 2564 จำนวน 11 ท่าน คือ 1. พันเอกหญิง ดร.ชฎารัตน์ กันสนอ 2. พันโทวิทยาเกิดลาภ 3. ร้อยโทพิษพร้อม ดาบลาอำ 4. ร้อยโทคำแหง โภคทรัพย์ 5. ร้อยตรีเจษณวัฒน์ พรหมวิชัย 6. ร้อยตรีนิคม พรหมแสง 7. ร้อยตรีบุญเลิศ บุญเฮา 8. ร้อยตรีสายัณห์ เล่ห์กล 9. ร้อยตรีประกวด ทวีทรัพย์ 10. ร้อยตรีวีระเดช ชินบุตร 11. ร้อยตรีอัครเดช ผายวงศา และได้ประดับยศให้กับกำลังพลผู้ที่ได้รับยศสูงขึ้นจำนวน 2 นาย คือ 1. พันโทวิทยาเกิดลาภ 2. ร้อยตรีวีระเดช ชินบุตร โดยข้าราชการทหารที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นั้น ล้วนเป็นผู้ที่ผ่านการปฏิบัติหน้าที่รับราชการ รับใช้ประเทศชาติมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต ยอมทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจ เพื่อเสริมสร้างกองทัพบก และประเทศชาติให้มีความมั่นคงสงบสุข นับว่าเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญและยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดีสืบไป ได้กรุณามอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่อำลาชีวิตรับราชการ พร้อมกล่าวให้โอวาทและร่วมบันทึกภาพ อีกทั้งกำลังพลของหน่วยร่วมแสดงการยกย่องผู้ที่จะเกษียณอายุราชการอย่างสมเกียรติ ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 19 รายงาน